ปฏิยานุพันธ์นะครับ คลิปนี้เราจะเรียนเรื่องนี้นะครับ ก็คือ integrate นั่นเอง ก่อนหน้านี้เราเรียน limit ใช่ไหมอ่า diff ใช่ไหมครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะมาจบที่ integrate อันนี้นะอ่ะปฏิยานุพันธ์ชื่อภาษาไทยใช่ไหมครับภาษาอังกฤษ integrate เคยได้ยินถูกไหมมันคืออะไร มันคืออย่างนี้ ถ้าอธิบายเข้าใจง่าย ๆ เนี่ย เอ่อ เครื่องหมายของวิชาคณิตศาสตร์อ่ะ มันจะมีอันที่เป็นตรงข้ามกันอยู่เสมอ ยกตัวอย่างเช่น หนูมีบวก หนูก็ต้องมีลบ ถูกไหมตรงข้ามกันอะมีคูณก็ต้องมีหารใช่ปะมีแบบยกกำลังสองก็ต้องมีถอด square root เขาเรียกว่ารากที่สองอันนี้ก็เช่นเดียวกัน สมมุติว่านักเรียนมีฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งก็คือ f(x) อ่าตัวอย่างนะฟังก์ชันหนึ่ง f(x) ใช่ไหมครับ นักเรียน diff มันอ่าอนุพันธ์มันถูกไหม diff มันปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็น f diff หน้าตาแบบนี้อ่าอันนี้เขาเรียกว่า diff มาอนุพันธ์ ทีเนี้ยไอ integrate เนี่ยหรือปฏิยานุพันธ์เนี่ยหรือปริพันธ์เนี่ยนะมันคือตรงข้ามกัน เพราะฉะนั้นจากที่ f(x) อะครับนักเรียน diff ไปใช่ไหมมันจะกลายเป็น f diff พอไปถึง f diff แล้วอะเราอยากย้อนกลับมาเป็น f(x) ธรรมดา อันนั้นแหละเขาเรียกว่าการ integrate อ่า integrate ให้เข้าใจง่ายๆประมาณนี้ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเอาแบบรวบรัดเลยนะ สมมุตินักเรียนมีเลขห้าใช่ไหมนักเรียนคูณห้าเข้าไปก็จะกลายเป็นยี่ห้านะคำถามคือถ้าหนูอยากกลับไปที่ห้าเท่าเดิมหนูก็แค่หารห้ากลับไป มันก็จะกลายเป็นห้าเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นไอ้คูณกับหารเนี่ยพูดง่ายๆคือมันเหมือนเป็นตรงข้ามกัน diff ก็เหมือนกัน f(x) เรา diff ไปปั้งไป f diff f diff เราอยากกลับมาที่เดิมก็ integrate ใช่ไหมครับ integrate เนี่ยเครื่องหมายถ้าหนูเคยเห็นเนี่ยเขาจะชอบเรียกกันว่าถั่วงอกใช่ไหมก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะ มีคล้ายๆถั่วงอก แล้วก็มี dx ตรงนี้อ่ะแล้วอยาก integrate ใครเนี่ยก็ใส่ลงไปตรงกลาง ต้องมีตัวนี้ด้วยนะ dx เป็นการบอกว่าเราจะ integrate ตัวแปรอะไรใช่ไหมครับ ก็คือ dx ก็หมายความว่าเรา integrate ตัวแปร x นะ โอเค อ่ะพอเข้าใจ ทีนี้สัญลักษณ์นี่เป็นอย่างนี้เขียนให้แล้วนะครับ สูตรล่ะเป็นยังไง ในเรื่อง diff เนี่ยมันจะมีสูตรเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอ่า diff ผลคูณ diff ผลหาร มี diff ส่ง diff ไส้ถูกไหมครับ แต่ใน integrate เนี่ย ในมปลาย ย้ำว่าในมปลายเนี่ยไม่ได้มีสูตรอะไรมากมายอย่างนั้น เราจะมีใน integrate ธรรมดา มีแต่สูตร basic เท่านั้น ที่ทำยังไง จะเห็นว่ามันมีสูตรเยอะแยะมากมายนะครับนักเรียนไม่ต้องจำทั้งหมดนี้ก็ได้ดูแล้วงงถูกไหมอ่ะฟังครูอธิบายตรงนี้ สมมุติว่านักเรียนมีฟังก์ชันหนึ่งเช่น x กำลังห้าอ่ะสมมตินะมี x กำลังห้าหนู diff ไปนะลูก diff ไปเนี่ยมันจะกลายเป็น ห้า x กำลังสี่ ถูกไหม diff ไป ทีนี้ถ้า integrate ทำยังไง diff เนี่ยเราตบจากเลขข้างบนลงมาข้างล่าง แล้วเอาเลขชี้กำลังลบไปหนึ่งถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็น integrate มันจะไม่ใช่ integrate ให้ทำแบบนี้ ให้เอาเลขชี้กำลังอ่ะเพิ่มไปหนึ่งบวกไปหนึ่งนะ ไม่ใช่ลบไปหนึ่งนะ บวกไปหนึ่งแล้วเอาผลลัพธ์ที่ได้ตัวนั้นอ่ะมาหารทิ้งด้วย เพราะฉะนั้นจากสมมุตินะ เรามี x กำลังห้าใช่ไหมเล่น integrate ดิได้อะไรคำตอบคือมันจะกลายเป็น x กำลังหกเห็นปะจากห้าเพิ่มไปหนึ่งเป็นกำลังหกเสร็จแล้วเอากำลังหกที่ได้ข้างบนเนี่ยมาส่วนข้างล่างอย่างนี้ด้วย ฟังทันไหมครับ อ่าเดี๋ยวแบบนี้นะ นี่คือ integrate เอาเลขชี้กำลังบวกไปหนึ่งแล้วเอาตัวนั้นน่ะมาหารทิ้งด้วยอ่ามาหารทิ้งด้วย หรือสมมตินักเรียนมี x กำลังสามทำไง integrate มันนะ จะกลายเป็น x กำลังสี่แล้วส่วนสี่อืมฟังทันไหมทีนี้คำถามก็คือที่ครูทำมาตรงเนี้ยมันยังไม่ถูกนะ เพราะอะไรนักเรียนลองดูแบบนี้ เนื่องจากเราบอกแล้วว่า integrate กับ diff เนี่ยมันเป็นตรงข้ามกัน เพราะฉะนั้นจากตรงเนี้ยที่ครู integrate ไปถึงตรงเนี้ยคำถามคือถ้าครูอยากจะให้ตรงเนี้ยกลับมาเป็นที่เดิม เราก็ต้อง diff กลับไปใช่ปะอันนี้ลอง diff ตัวนี้ดู diff ตัวนี้ได้อะไร x กำลังหกส่วนหกนักเรียน diff หกเนี่ยตบลงมาข้างหน้าจะเป็นหก x แล้วยกกำลังลบไปหนึ่งเหลือกำลังห้าเห็นปะแล้วมันส่วนหกทีเนี้ยหกมันก็จะตัดกับหกได้ เห็นไหมมันก็จะกลับไปเป็น x กำลังห้าเหมือนเดิมอ่าหรือข้างล่างเนี่ย x กำลังสี่ส่วนสี่นักเรียน diff มาตบมาเป็นสี่ x กำลังสามส่วนอ่าส่วนสี่อย่างนี้ ตัดสี่ปั๊บจะเหลือ x กำลังสามเหมือนเดิม เห็นไหมแปลว่าเราทำถูกต้องไงเห็นไหมมันจะไปกลับไปกลับมา แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าครูเติมตัวเลขเข้าไปตัวหนึ่งสมมติเติมบวกหนึ่งเข้าไป เติมบวกหนึ่งเข้าไปนะ หนู diff ตัวเนี้ย diff ตัวเนี้ยไอ้ diff ตัวหน้าเนี่ยมันก็ได้ x กำลังห้าไม่มีปัญหาหรอก แต่ diff หนึ่งอ่ะ diff ตัวเลขมันได้ศูนย์ไงมันก็ได้ตัวนี้เหมือนกัน เห็นภาพปะไม่ใช่เลขหนึ่งก็ได้ เป็นเลขอื่นก็ได้เป็นเลขสิบก็ได้เนี่ย พอเรา diff ไปอ่ะ มันก็ได้ศูนย์มันก็กลับไปเป็นค่าเท่าเดิมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการ integrate เนี่ยทุกครั้งที่เราทำนะ จะต้องมีตัวเลขตัวหนึ่งบวกมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไร เพราะมันเป็นเลขอะไรก็ได้ เพราะสุดท้ายเรา diff กลับมามันก็ได้ศูนย์ไง ดังนั้นเนี่ยเราเลยให้มันเขียนว่าบวก c ไว้ทุกครั้ง เขาเรียกว่าค่าคงตัว constant ทุกครั้งที่เรา integrate ต้องบวก c เพราะเราไม่รู้ว่ามันอาจจะเกิดตัวเลขออกมาตัวเลขหนึ่ง ซึ่งพอ diff กลับไปแล้วมันก็ได้เท่าเดิมนึกออกไหมครับ ต้องติดตัว c ไว้เสมอ สังเกตในสูตรที่ให้มาทุกข้อเนี่ยจะมีตัว c อยู่เห็นไหมเห็นไหมทุกข้อเลยนะครับ มีตัว c ในการ integrate หมด เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญอย่างที่หนึ่งในการ integrate เมื่อเราทำเสร็จแล้วต้องบวก c คำถามคือไม่บวกได้ไหมคำถามคือไม่บวกได้ไหมไม่ได้ผิดเลย จำเลยนะ ถ้าไม่บวกเนี่ยผิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบวก c ด้วย ทีเนี้ยช่วงเริ่มต้นเนี่ยจะครูจะพยายามย้ำให้ก่อนว่าบวก c นะ บวก c นะ อย่าลืมบวกนะแต่พอช่วงหลังๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะซึมและจำได้เองละนะครับอ่ะโอเค ถามว่ามีสูตรอีกไหม ไม่มี ดิฟผลคูณ มี ดิฟผลหารมี ดิฟไส้มี อินทิเกรตผลคูณ อินทิเกรตผลหาร อินทิเกรตไส้อะไรทั้งนั้น ไม่มีหมดเลยในม.ปลาย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเจอเรื่องอินทิเกรต เราก็แค่อินทิเกรตแบบนี้เท่านั้น แค่นั้นเลย อย่าลืมบวก c นะครับ แต่ว่าอินทิเกรตเนี่ยยังมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือยังกระจายบวกลบได้อ่าอย่างนี้นะ ข้อที่ห้าเห็นไหม เรามีฟังก์ชันสองอันบวกลบกันอยู่เนี่ย เราก็สามารถแยกอินทิเกรตใครอินทิเกรตมันได้นะครับ ก็เหมือนเรื่อง diff ที่กระจาย diff ผลบวกผลลบได้ ไออินทิเกรตก็เหมือน อ่ะฟังทันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันว่า เฮ้ย เราฝึกอินทิเกรตทำยังไงนะฮะ ไปดูตัวอย่างห้าสิบอ่าเขาให้ fx มาเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ง่ายๆเลย จงหาปฏิยานุพันธ์ของ f นะครับ ก็คือให้อินทิเกรตมันนั่นแหละใช่ไหม เพราะฉะนั้น fx เขาให้มาคือ สอง เอ็กซ์ ถูกป่ะ อ่า จะอินทิเกรตมันก็คือใส่ถั่วงอกของ สอง เอ็กซ์ dx นี่คือสัญลักษณ์มันนะ เห็นไหมอ่า ใส่ถั่วงอกไว้ มี dx ข้างหลัง แล้วก็อินทิเกรตใครไว้ตรงกลางนะครับ อ่ะ เริ่มทำยังไง ก็มีสองเลขยกกำลังอ่ะเพิ่มไปหนึ่งย้ำนะเพิ่มไปหนึ่งแล้วเอาเลขตัวนั้นมาส่วน เพราะฉะนั้น x ที่เราไม่เขียนตรงนี้ยกกำลังมันคือกำลังหนึ่งใช่ไหมพอบวกหนึ่งก็เป็นกำลังสองแล้วเอามาส่วนสองด้วย อย่างนี้ ถามว่าเสร็จยัง ยัง เพราะว่าต้องบวก c ด้วย ต้องบวก c เข้าไป ไม่บวกผิดนะครับแล้วก็อันไหนตัดได้ให้ตัดหน่อยสองกับสองตัดออกไป เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก c จบ นี่คือเราอินทิเกรตเสร็จแล้ว แบบนี้ ทีนี้วิธีเช็คอย่างที่บอก อยากรู้ว่าที่เราทำถูกไหม ใช่ป่ะ ถูกไหมก็คือลอง diff คืนกลับไป จาก x กำลังสองบวก c นักเรียนตบมา x กำลังสองตบสอง x ยกกำลังก็เหลือกำลังหนึ่งใช่ไหม diff c ก็ได้ศูนย์ก็เหลือ สอง เอ็กซ์ เห็นไหม มันก็กลับมาที่เดิม เพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจแล้วว่าเราอินทิเกรตถูกต้อง โอเคไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองอินทิเกรตดูหลายๆแบบจะได้ชินนะ อ่ะ เปิด ต่อไปหน้าเจ็ดสิบสี่นะครับ อ่ะ จงหาปฏิยานุพันธ์เมื่อให้ fx เป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก x ก็จะเห็นว่ามีสองก้อนใช่ไหมครับ แต่ว่าอินทิเกรตเราบอกแล้วว่าเราสามารถกระจายการบวกลบได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อินทิเกรตแยกกันเลยของใครของมัน fx คือ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก x อินทิเกรตก็ใส่ถั่วงอกไป สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก x แล้วก็ dx โอเคไหมแบบนี้ แล้วก็ integrate แยกกัน ตัวแรกก็จะเป็น สาม x กำลังสองเอ้ยโทษทีกำลังสามส่วนสามยังไม่ต้องบวก c นะ บวกกับ x เนี่ย ก็เป็น x ยกกำลังสองส่วนสองอย่างนี้ แล้วค่อยไปบวก c ทีเดียวตอนจบ โอเคไหมครับ เราไม่ต้องไป integrate ตัวนี้บวก c integrate ตัวนี้บวก c ไม่ต้อง เราทำให้เสร็จแล้วบวก c ทีเดียวตอนจบอ่ะโอเค แล้วก็ตามสไตล์เดิมตัดได้ให้ตัดอ่าคำตอบก็จะมีแค่นี้ โอเคไหมอ่ะต่อไปก็ตัวอย่าง ห้าสิบสอง integrate ห้าเฉยๆ นักเรียนระวังตรงนี้มากๆ เด็กส่วนใหญ่ชอบเอาไปสะสมเอ้ยสับสนกันเรื่อง diff diff ตัวเลขคือ diff ห้ามันได้ศูนย์แต่ integrate ไม่ใช่ เพราะว่า integrate ห้าเนี่ย มันเปรียบเสมือนอย่างนี้ เหมือนมีห้าและมี x กำลังศูนย์อยู่ เข้าใจความหมายปะเพราะฉะนั้นพอ integrate เนี่ย มันจะกลายเป็น ห้า x แล้วเพิ่มกำลังเป็นกำลังหนึ่งแล้วส่วนหนึ่งถูกไหมถูกไหมจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเอาความจริงเราก็จะไม่เขียนอย่างนี้หรอก เราก็จะเขียน ห้า x เฉยๆ นะครับ แล้วก็บวก สี่ เพราะฉะนั้นจำไว้เพิ่มว่าเวลา integrate ตัวเลขธรรมดา จะได้ตัวเลข x เข้าใจไหม integrate ห้าได้ ห้า x integrate สิบได้ สิบ x ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมบวก สี่ โอเคต่อไปนะฮะสิ่งที่เรียนควรจะทำได้แนะนำเลยนะ จริงๆไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่แนะนำก็คือถ้าเรียนเจอ integrate แบบนี้ถ้ามันตัดได้ ตัดในใจด้วยจะดีมาก เช่น สาม x กำลังสองเนี่ย นักเรียน integrate มันเนี่ยไอ้สามเนี่ยเพิ่งไปยุ่งใช่ไหมจาก x กำลังสองบวกหนึ่งเป็น x กำลังสามส่วนสามเห็นภาพปะแล้วบวกสี่ซึ่งถ้ามันตัดได้เนี่ยปึ้งปึ้งตัดไป แต่ถ้าใครสามารถคิดในใจได้อะจะดีมาก สมมุติลบออกก่อน เนี่ย สาม x กำลังสองเห็นยกกำลังสองใช่ไหมนักเรียนบวกหนึ่งเป็น x กำลังสามแล้วมันส่วนสามเราเห็นแล้วแล้วมันตัดในใจไงปึ้ง มันจะเหลือแค่ x กำลังสามเลย แล้วบวกสี่ก็จะดีมากๆนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าโอ้ครูไม่ไหวอ่ะกลัวผิด ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ไปตัดตอนหลังได้ เพิ่มขั้นตอนหน่อยนะครับ โอเค ต่อไปห้าสิบสี่อ่ะ integrate ไปเลยนะ ตัวแรกจาก x กำลังสองเป็น x กำลังสามส่วนสามอ่ะบวก เนี่ย อย่างเงี้ย integrate สอง x x เนี่ยมันกำลังหนึ่งพอ integrate เพิ่มมันจะกลายเป็นกำลังสองแล้วมันส่วนสองซึ่งมันตัดได้ให้ตัดได้เลย จะกลายเป็น x กำลังสองอย่างนี้ แล้วบวกสี่ โอเคครับ ต่อไป integrate ห้า x ลบสี่ส่วน x กำลังสองคล้ายๆเรื่อง diff คือพอเรามีตัวส่วนอ่ะเราจะอย่าอย่าเพิ่ง integrate หรืออย่าเพิ่ง diff มัน เราตบขึ้นด้านบนก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตัวโจทย์เนี่ยนะเราเปลี่ยนกันเป็น integrate ห้า x ลบสี่เอา x กำลังสองขึ้นมาเป็นกำลังลบสองก่อนนะแล้วก็ dx ย้ำว่าอันนี้ยังไม่ได้ integrate นะ แล้วพอเรา integrate ก็จะกลายเป็น ห้า x กำลังสองส่วนสองตัวต่อไปเนี่ยต้องระวัง ลบสี่อย่าเพิ่งไปยุ่งนะ x ยกกำลัง เลขชี้กำลังต้องบวกไปหนึ่งไอ้ลบสองเนี่ยพอบวกไปหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ได้ลบสามนะบวกหนึ่งจะกลายเป็นลบหนึ่งถูกป่ะลบสองบวกไปหนึ่งจะได้ลบหนึ่งแล้วก็อย่าลืมเอาลบหนึ่งอ่ะมาหารด้วย เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้ข้อนี้ที่สวยงามหน่อยนะจะเป็น ห้า x กำลังสองส่วนสองโอเค ต่อไปไอ้ข้างหลังเนี่ยลบจะไปเจอลบตัวเนี้ยเป็นบวกสี่แล้ว x กำลังลบหนึ่งเนี่ยนั่นนี่ก็กลับลงไปข้างล่างเป็น x กำลังหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ ฟังทันไหมครับอ่ะได้ประมาณนี้แล้วก็บวก c ให้จบโอเคนะเออบางคนชอบถามว่าอ้าวสุดท้ายครูแล้ว c สรุปมันคือเลขอะไรนึกออกปะเรา integrate มาปุ๊บสรุป c อ่ะคือเลขอะไรคำตอบก็คือแล้วแต่โจทย์เดี๋ยวไปดูจะเข้าใจนะว่าแต่ละโจทย์เนี่ย integrate มาปุ๊บ c แต่ละข้อมันจะไม่เท่ากันแล้วแต่ข้อมูลที่โจทย์จะให้นะอ้าวเปิดต่อไปเจ็ดสิบห้าเขาบอกว่าถ้า dy by dx เท่ากับก้อนนี้จงหา y นักเรียนยังยังจำได้ใช่ไหม dy by dx อ่ะมันก็คือ diff ถูกไหมครับ diff หรือจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะ f diff x เนี่ยคือสิ่งที่โจทย์ให้นะแล้วก็เขาต้องการหา y y ก็คือ fx ธรรมดาอ่ะพูดง่ายๆก็คือว่าจาก diff อ่ะเราต้องการแบบไม่ diff ถูกไหมทำยังไงเราก็ integrate กลับไงเอออย่างที่บอก integrate กับ diff มันเป็นตรงข้ามกันมันจะตัดกันนะถ้าเรามี diff อยู่อย่าให้ diff หายให้ integrate ออกไปนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ dy by dx คือ สาม x กำลังสองลบ สี่ x บวกห้าอันนี้คือแบบ diff นะเราอยากให้ diff มันหายไปแล้วก็นี่ไงใส่ถั่วงอก integrate มันหน้าหลังยัดเข้าไปปึ๊บ สาม x กำลังสองลบ สี่ x บวกห้า dx อ่ะอย่าลืม dx นะใส่หลักการ integrate แล้วก็ทำการ integrate มันเลยอ่ะจากตัวนี้ มันจะเป็น สาม x กำลังสามส่วนสามนึกภาพออกไหมครูขอตัดในใจไปเลยนะ จะเหลือ x กำลังสาม ลบ ต่อไปก็เหมือนกันตรงเนี้ย ลบ สี่ x เนี่ยมันจะกลายเป็นกำลังสองแล้วส่วนสอง ซึ่งขอตัดสี่กับสองไปเลย ก็จะกลายเป็น สอง x กำลังสอง บวก ห้าธรรมดา อินทิเกรตห้าจะได้ ห้า x สอนแล้วนะ อ่า อินทิเกรตห้าได้ ห้า x แล้วก็บวก c ตอนจบ อย่างที่ครูสอนเวลาบวก c บวกทีเดียวตอนจบเลย ไม่ต้องไปบวกทีละอันนะ โอเค อ่ะ ต่อไป ห้าสิบเจ็ด นะครับ จงหาฟังก์ชัน f f ธรรมดา เมื่อกำหนด f แล้วมี prime ก็คือมี diff มาให้ แปลว่า ฟังก์ชันตรงนี้เป็น f diff มาแล้ว นึกออกปะ diff มาแล้ว เราอยากให้เหลือ f ธรรมดา เราก็จะอินทิเกรตออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นจาก f diff เนี่ยเขาให้มาคือ สาม x กำลังสองนะครับ เราอินทิเกรตออก อินทิเกรตของ สาม x กำลังสอง dx ออกไป มันจะเหลือแค่ fx เฉยๆ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น อินทิเกรต สาม x กำลังสองจะได้ x กำลังสามเฉยๆ เพราะว่าส่วนสามเนี่ยมันตัดไปละ แล้วก็บวกสี่ พอไหวไหม เห็นไหม ไม่ได้ยากนะ อินทิเกรตในม.ปลายมันประมาณนี้เอง ต่อไป ดูข้อนี้ ไอ้แนวเนี้ยเขาชอบเอาไปออกในข้อสอบมาก ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบโรงเรียน หรือเป็นส่วนหนึ่งของข้อสอบคณิตหนึ่ง A level นะครับ อ่ะลองไปดูนะมันเป็นยังไง เขาบอกว่า จงหาสมการเส้นโค้งที่ผ่านจุดสองหนึ่ง และมีความชันเส้นโค้งที่จุด x y ใดๆเป็น x จะบอกว่าตั้งแต่เราเรียนแคลคูลัสมาเนี่ย พอเราผ่านไอ้เรื่องความชัน ใช่ไหมเรื่อง สูงสุดสัมพัทธ์ต่ำต่ำสุดสัมพัทธ์เนี่ย เราจะรู้เลยว่า วิชาคณิตศาสตร์ไอ้แคลคูลัสเนี่ย มันต้องแปลความ เริ่มต้นคำนี้เลย ความชันของเส้นโค้ง ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าความชันคือการ diff ถูกไหมความชันคือการ diff ที่ x y ใดๆเป็น x แปลว่าเขากำลังบอกว่า f ที่ diff แล้วอ่ะคือ x x เฉยๆ ดังนั้นตัวนี้มันแปลว่า f ที่ diff แล้ว มีค่าเท่ากับ x เข้าใจไหม f ที่ diff แล้วมีค่าเท่ากับ x ทีนี้โจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการหาสมการเส้นโค้ง ที่ผ่านจุดสองหนึ่ง สมการเส้นโค้งเนี่ยมันคือ f x ธรรมดา เข้าใจไหมครับ สมการเส้นโค้งคือ f x ธรรมดา อ่า ทีนี้โจทย์ตอนนี้เขาให้ f ที่มี diff มาแล้วไง เราอยากย้อนกลับไปแบบไม่มี diff เราก็ต้องอินทิเกรตออกถูกไหมครับ ดังนั้นจาก บรรทัดเนี้ยเราอินทิเกรตเข้าไป เราเติมอินทิเกรตคือเราเติมถั่วงอกปึ้งเข้าไปเนี่ย f diff x dx อ่า เราเติมนะ เวลาเราเติมเนี่ย เราก็เติมสองฝั่ง อ่าแล้วก็ dx เห็นภาพปะ integrate สองฝั่งเพื่ออะไรเพื่อให้ integrate กับ diff มันตัดกันไปเพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายมันจะเหลือ fx ธรรมดา เห็นไหมเห็นไหมเหลือแค่นี้ fx ธรรมดาต่อไปทางขวา integrate x ได้อะไรล่ะก็เพิ่มเลขชี้กำลังจาก x เฉยๆคือ x กำลังหนึ่งเพิ่มเป็น x กำลังสองส่วนสองนี่นี่ integrate เสร็จแล้วแต่ว่าเราต้องบวก c ด้วยอ่าถูกไหมอ่านี่แหละ integrate เสร็จแล้วบวก c ถามว่าตอบแบบนี้หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ <coughs> มาถึงสิ่งที่นักเรียนเนี่ยรอคอยแล้วก็คือก่อนหน้าเนี่ยมันติดตัว c หมดแล้วครูก็บอกแล้วว่าแต่ละข้อเนี่ย c ไม่เท่ากันอยู่ที่โจทย์ให้มาอันนี้ก็เช่นเดียวกันเราได้ fx ก็คือสมการเส้นโค้งมาแล้วแหละแต่ว่ามันยังติดตัว c อยู่ทำยังไงคำตอบก็คือเขาบอกเส้นโค้งเนี่ยผ่านจุดสองหนึ่งจุดสองหนึ่งหมายความว่าสามารถเอาจุดเนี่ยแทนในสมการได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะเอาจุดสองหนึ่งอ่ะมาแทนครับเพื่อหาค่า c ดังนั้นจุดสองหนึ่งต้องไม่ลืมสองนี่คือ x หนึ่งนี่คือ y ถูกไหมครับเอามาแทนเขียนเลยนำจุดสองหนึ่งแทนใน fx นี่เอาจุดสองหนึ่งมาแทนเพื่อเราจะหาตัว c อ่ะลองไปดูไม่ลืมนะเราแทนลงไปในสมการนี้ทั้งอันไอ้ตัว fx เนี่ยคือตัว y ใช่ไหมตัว y เพราะนั้นตัว y เราแทนด้วยเลขหนึ่งนะครับตัว y แทนด้วยเลขหนึ่งเท่ากับ x เราแทนด้วยเลขสองกำลังสองส่วนสองแล้วบวก c เออหนึ่งเท่ากับตัวนี้เท่าไหร่สองแล้วสองเป็นสี่ สี่หารสองได้สองบวกสี่เพราะฉะนั้นย้ายข้างมา c ก็คือลบหนึ่งได้แล้วนักเรียนได้ c แล้วคือลบหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ใช่ตอบ c เปล่าๆนะอย่างที่โจทย์บอกโจทย์ต้องการหาฟังก์ชัน fx หรือเส้นโค้งทั้งก้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่โจทย์อยากได้คือไอ้เหลืองตัวนี้ซึ่งตอนแรกมาติด c ตอนนี้พอได้ c แล้วก็จบเรียบร้อยเพราะฉะนั้นตอบว่าสมการเส้นโค้งคืออ่ะ fx เท่ากับ x กำลังสองส่วนสองลบหนึ่งจบเพราะว่า c เราคือลบหนึ่งเห็นไหมเพราะฉะนั้นพอเราโจทย์โจทย์อ่ะเขาให้ข้อมูลมาครบนักเรียนก็สามารถหาตัว c ได้อย่างที่บอกโจทย์แต่ละข้อ c ไม่เท่ากันซึ่งอย่างเงี้ยเขาให้โจทย์เอ้ยให้จุดสองหนึ่งมาใช่ป่ะถ้ามันไม่ใช่จุดสองหนึ่งมันเป็นจุดอื่นคำตอบ c ที่หนูได้ก็จะไม่เหมือนเดิมก็แล้วแต่โจทย์เข้าใจไหมอ่ะนี่คือเบสิกของการอินทิเกรต